<coughs> วันนี้ก็มาดูนะครับ น้องเตี้ย กินข้าวนะครับ วันนี้ก็อาหารเมนูของเขาคือ ข้าวผัดนะครับ ใส่ไข่เลย2ใบนะครับเนาะวันนี้ ใส่ไข่2ใบด้วยมีตับด้วยนะครับ เมื่อวานเป็นหมูเนาะ ก็สลับกันไปนะครับ นี่ วันนี้ต้องจัดให้ใหญ่ๆนะครับ ชุดมื้อแบบกินให้เหลือนะครับ นี่นะครับ จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบทีเดียวในวันนี้สำหรับน้องเตี้ย ชุดใหญ่ชุดใหญ่นะวันนี้ นี่แหละเขากินละนะครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบทีเดียวนะครับ วันนี้ <coughs> หิวหิวนะครับ ช่วงสายๆเนาะ นี่นะครับ FC นี่ดูนะครับ เขากิน โอ้โห น่าจะกิน เกลี้ยงนะครับ วันนี้ ต้องเพิ่มพิเศษขึ้นมานะครับ ธรรมดาไม่พอ <laughs> ธรรมดาไม่พอ นะ มื้อสองมื้อไม่พอนะอาจจะเป็น3มื้อนะ แบบคนทีเดียวนะเตี้ยเนี่ย เร่ง ไม่ไหวแล้วเหรอเตี้ย ไม่ไหวแล้วเนี่ย มาหาน้ำแล้ว นี่กำมังเขากำมังน้ำเขาเต็มตลอด <coughs> กินไม่ไหวติดคอนะต้องไปกินน้ำด้วยนะ ไม่เอานะหมดนะพอนะดูท่าทางแล้วเนี่ยหรือเปล่า ไม่รู้จะกินอีกหรือเปล่าเนาะโอ้ยไม่กินแล้วมั้งเตี้ยเนาะ ฮะ โอ้ไม่ไหวแล้วเตี้ยพอแล้ว เหลืออยู่นะครับเนาะเนี่ย นี่เหลืออยู่เนาะ ไม่ไหว ต้องให้กินแบบนี้นะเขาต้องกินแบบนี้นะยังเหลืออยู่ใน นี่ของป้าซอนะสั่งมาพิเศษโอ้ยังเหลืออยู่ อาจจะต้องเก็บไว้ให้เขานะครับ เริ่มไม่ไหวแล้ว น้องเตี้ยเริ่มไม่ไหว ต้องกินเหลือแบบนี้นะครับมากินน้อยๆไม่ได้นะต้องกินแบบสุดๆ อยู่แล้วนะอยู่แล้ว เดี๋ยวนะครับ ต้องหานะครับเดี๋ยวหาของมาซีนก่อนนะครับจี นี่นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาซีนนะครับ ซีนไว้ให้น้องเตี้ยนะ ซีนข้าวนะครับ เก็บไว้ให้เขากินไม่หมดนะ นี่ กันแมลงกัน แมงวันด้วยนะกันแมลงด้วยนะ ซีนไว้ให้เขานี่นะ เรียบร้อย ก็เก็บไว้ได้ นี่นะครับ กินไม่หมดสองกะว่าเอามาเผื่อไว้เลย นี่นะครับก็ ใบไม้นะครับใบไม้ไม่มีเนาะมันจะร้อนถ้าแดดมาก็จะร้อนนะครับเมื่อวานไม่มีแดดเลยแต่วันนี้มีแดดนะครับเนาะ ก็มันก็จะร้อนนะครับ พอน้องเตี้ยกินอิ่มแล้วก็หายไปเลยนะครับเนาะไม่รู้ไปไหน เดี๋ยว นู่นแหละนะครับบ่ายๆให้เขากินอีกครั้งหนึ่งนะครับ เย็นก็อีกรอบนึงนะครับช่วงนี้เน้นหน่อย ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ บำรุงเต็มที่ โอ้ นี่นะครับ ก็จะมีพวกใบยางเนาะร่วงลงมา มันผัดใบจนจะหมดแล้วนะครับรู้สึกว่าจะงอกออกมาใหม่แล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับในสวนยางนะ FC เงียบสงบวันนี้ ร้อนนะครับวันนี้ก็ได้เวลานะครับซักผ้าเนาะเพราะว่า ไม่ได้ซักมาหลายวันแล้วนะครับ ยุ่งแต่หาหมาอยู่นะครับ ก็โอเควันนี้ก็ได้เลิกแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแดง Channel ด้วยนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ